แอนตาร์กติกาไม่ได้เป็นแค่ดินแดนรกร้างที่มีแต่น้ำแข็ง เมื่อนานมาแล้วมันเคยมีสิ่งมีชีวิตมากมาย และเมื่อ 56 ล้านปีก่อนมีสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวบางอย่างอยู่ในป่าทึบ นกยักษ์กินเนื้อชนิดหนึ่ง สูงประมาณ 2 เมตร แล้วก็หนักเท่าสิงโต มันอยู่อย่างไร้คู่แข่งมาหลายล้านปี แล้วทำไมมันถึงหายไป เป็นไปได้หรือไม่ว่ายังมีนักล่าที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็ง นักบรรพชีวินวิทยาพบกรงเล็บขนาดใหญ่ 2 ชิ้นในแอนตาร์กติกา ซึ่งมีลักษณะแหลม โค้งมน และแข็งแรง ซึ่งเป็นของนกชนิดนี้ กระดูกเหล่านี้มาจากหินยุคอีเปรเชียนบนเกาะซีมัว ซึ่งหมายความว่ามันมีอายุประมาณ 40-50 ล้านปี รูปร่างของมันชัดเจนจนไม่ต้องสงสัย พวกมันคือนกสยองขวัญ หรือ Terror Bird ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันคือ Phorusrhacidae นักล่าที่น่ากลัวที่สุดชนิดหนึ่งที่เคยมีอยู่บนโลก พวกมันบินไม่ได้และไม่จำเป็นต้องมีปีกด้วยซ้ำ พวกมันสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดเหมือนนกกระจอกเทศที่มาจากฝันร้าย นกเหล่านี้ครองทวีปอเมริกาใต้เมื่อหลายล้านปีแล้ว แต่ตอนนี้เป็นครั้งแรกที่มีการยืนยันว่ามันมีถิ่นกำเนิดในทวีปแอนตาร์กติกา ย้อนกลับไปตอนนั้น ทวีปอเมริกาใต้และทวีปแอนตาร์กติกายังเชื่อมต่อกันทำให้สัตว์เดินทางไปมาระหว่างทั้งสองทวีปได้ นกเหล่านี้จึงน่าจะอพยพไปทางใต้ และปรับตัวให้เข้ากับชีวิตในแอนตาร์กติกาในยุคก่อนประวัติศาสตร์ มันไม่เพียงแค่รอดมาได้เท่านั้น แต่ยังเติบโตได้ดีอีกด้วย แต่เมื่อถึงจุดหนึ่ง สัตว์นักล่าเหล่านี้ก็หายไป ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ น่าจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ ทวีปแอนตาร์กติกาเริ่มเย็นลง และค่อยๆ กลายเป็นดินแดนรกร้างอันหนาวเย็น อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน เหยื่อของพวกมันลดลง ทำให้สัตว์นักล่าไม่มีอาหารเพียงพอ และในที่สุดมันก็หายไปโดยไม่ทิ้งลูกหลานไว้เลย นักวิจัยหวังว่าพวกเขาจะค้นพบโครงกระดูกที่สมบูรณ์ พวกเขายังสงสัยว่าอาจมีสายพันธุ์ที่ใหญ่กว่านี้รอให้ค้นพบอยู่หรือไม่ นกเหล่านี้อาจวิวัฒนาการมาเป็นสายพันธุ์ใหม่ในแอนตาร์กติกา แต่ตอนนี้สิ่งที่เรามีคือกรงเล็บขนาดยักษ์ที่น่ากลัว2ชิ้น เรามักคิดว่าแทบไม่มีสัตว์หรือพืชในแอนตาร์กติกาเลย แต่มันไม่ใช่แบบนั้น มีเพนกวินเดินไปมา และลืมเพนกวินตัวเล็กน่ารักไปได้เลยนะ เพราะแอนตาร์กติกาเคยมีสัตว์ประหลาดสูงถึง 2 เมตร เพนกวินจักรพรรดิเป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบัน พวกมันดำน้ำได้ลึกกว่า 550 เมตร และกลั้นหายใจได้นานกว่า 20 นาที มีเพนกวินยักษ์โบราณเมื่อประมาณ 38 ล้านปีก่อน พวกมันตัวใหญ่เท่ามนุษย์ ฟอสซิลแสดงให้เห็นว่าพวกมันมีจะงอยปากที่ยาวและแหลมคม ทำให้เป็นนักล่าปลาและปลาหมึกที่น่ากลัว สัตว์น้ำที่นั่นก็สวยมากเช่นกัน ลืมหมึกยักษ์ไปได้เลย หมึกมหึมาเป็นฝันร้ายที่ตัวใหญ่กว่านั้นอีก บางตัวอาจยาวได้ถึง 12 เมตร มีจะงอยปากขนาดใหญ่ที่แหลมคมมาก และมีตาใหญ่เท่าจานอาหาร สุดท้ายคือวาฬเพชฌฆาตผู้ล่าสูงสุดแห่งมหาสมุทรแอนตาร์กติก พวกมันล่าเหยื่อเป็นฝูง โดยร่วมมือกันเหมือนหมาป่าในท้องทะเล เพื่อล่าแมวน้ำ ปลา และแม้แต่วาฬขนาดใหญ่ รวมทั้งพืชขนาดเล็ก อย่างมอส สาหร่าย หญ้าขนแอนตาร์กติก และเพอร์เวิร์ด พวกมันเอาชีวิตรอดได้อย่างน่าอัศจรรย์ มีความเชื่ออีกมากมายเกี่ยวกับทวีปแอนตาร์กติกา อย่างเช่น บางคนคิดว่าเมื่อภูเขาน้ำแข็งแตกออกจากธารน้ำแข็ง มันจะเริ่มลอยลงสู่มหาสมุทรทันทีจนกระทั่งละลาย แต่จริงๆแล้วมันซับซ้อนวุ่นวายกว่านั้นมาก อย่างแรก เมื่อภูเขาน้ำแข็งแตกออกจากธารน้ำแข็งหรือแผ่นน้ำแข็ง มันต้องเจอกับสิ่งกีดขวางใต้น้ำ มันอาจติดอยู่บนพื้นทะเลนานหลายสิบปีก่อนจะเคลื่อนตัว จากนั้นก็อาจไปติดอยู่ในน้ำวนที่ทรงพลัง และหมุนอยู่กับที่นานหลายเดือน ภูเขาน้ำแข็งลูกหนึ่งที่เรียกว่า 23A ถูกแช่แข็งอยู่เกือบ 40 ปี ก่อนจะแยกตัวออกมาได้ในที่สุด และไปติดอยู่ในกระแสน้ำวนอีกนาน 8 เดือน หลังจากนั้นเส้นทางของพวกมันจะถูกกำหนดโดยกระแสน้ำในมหาสมุทร น้ำขึ้นน้ำลง ลม และแม้แต่สภาพใต้น้ำ มันไม่ได้ลอยอย่างเป็นอิสระ แต่ยังเต็มไปด้วยความพลิกผันที่คาดไม่ถึง และเมื่อพูดถึงธารน้ำแข็ง มีความเชื่อแปลกๆอีกอย่างที่ว่ามนุษย์ไม่สามารถเดินทางเข้าไปในทวีปแอนตาร์กติกาได้เกิน 500 กิโลเมตร เนื่องจากมีกำแพงน้ำแข็งที่ผ่านไปไม่ได้ เชื้อเพลิงเครื่องบินแข็งตัว ลมแรง แล้วก็ไม่มีออกซิเจน แต่เรื่องนี้ไม่จริงเลย ทวีปแอนตาร์กติกาถูกสำรวจโดยเครื่องบิน ยานพาหนะ และแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ด้วยการเดินเท้า มีสถานีวิจัยตั้งอยู่ที่ขั้วโลกใต้ มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นั่นตลอดทั้งปี กำแพงน้ำแข็งนั้นมีอยู่จริง มันคือหน้าผาน้ำแข็งขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่เหนือมหาสมุทร แต่มันไม่ใช่ของลึกลับ มันคือชั้นน้ำแข็ง ซึ่งเป็นแผ่นน้ำแข็งหนาที่ก่อตัวขึ้น เมื่อธารน้ำแข็งไหลออกจากพื้นดินอย่างช้าๆ และแผ่กระจายไปในมหาสมุทร แนวชายฝั่งของแอนตาร์กติกาเกือบ 3 ใน 4 ส่วนคือชั้นน้ำแข็ง แต่มันไม่ได้รวมตัวเป็นวงแหวนขนาดใหญ่รอบโลก แอนตาร์กติกาเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีสภาพอากาศเลวร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่เราก็เอาชนะความท้าทายของทวีปนี้ได้ และยังคงเรียนรู้เกี่ยวกับทวีปนี้มากขึ้นทุกปี นี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกๆปี จึงต้องนำเงินหลายล้านดอลลาร์มาใช้เพื่อดูแลสถานีวิจัย ปกป้องสัตว์ป่า และทำให้คนที่อาศัยอยู่ที่นั่นมีทุกสิ่งที่ต้องการ แต่เงินทั้งหมดนี้หายไปไหน สถานีต่างๆในแอนตาร์กติกาเป็นเหมือนเมืองเล็กๆ มีทั้งไฟฟ้า ความร้อน ระบบกรองน้ำ การเก็บอาหาร และสถานพยาบาล สถานีที่ใหญ่ที่สุดคือแมคเมอร์โด มันเป็นเหมือนเมืองที่มีประชากรมากกว่า 1,000 คนในช่วงฤดูร้อน มีทุกอย่างตั้งแต่สถานีดับเพลิง ไปจนถึงโรงยิม สถานีขั้วโลกใต้อยู่ลึกเข้าไปในแผ่นดินมาก การจัดส่งสิ่งของต่างๆจึงยากมาก การส่งอาหารและเชื้อเพลิงไปที่นั่นต้องใช้เครื่องบินเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร ในสภาพอากาศที่หนาวจัด แต่ชาวเน็ตชอบเรื่องลึกลับ พอ Google Maps เผยภาพสิ่งที่ดูเหมือนประตูขนาดใหญ่ในแอนตาร์กติกา พวกชอบจินตนาการก็ตื่นเต้นกันใหญ่ ผู้คนพูดกันไปสารพัดตั้งแต่บ้านของบิ๊กฟุตไปจนถึงฐานลับ หรือกระทั่งโรงเก็บยานอวกาศของ Star Trek ที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำแข็ง แต่มีคำอธิบายง่ายๆและน่าตื่นเต้นน้อยกว่า ที่จริงแล้วมันคือภูเขาน้ำแข็งที่จมอยู่ใต้น้ำ เป็นก้อนน้ำแข็งที่ติดอยู่ในน้ำตื้นและกำลังละลายไปช้าๆ เมื่อน้ำแข็งเคลื่อนตัวไปตามทาง มันจะไหลผ่านสิ่งกีดขวางและอุปสรรคหลายอย่าง ทำให้เกิดเป็นรูปร่างแปลกๆ กระบวนการละลาย แตกตัวออก และแข็งตัวใหม่ ทำให้น้ำแข็งมีรูปทรงที่คาดไม่ถึงได้ แอนตาร์กติกายังมีลมพัดลงมาในแนวดิ่งที่แรงมาก ซึ่งจะทำให้น้ำแข็งมีรูปทรงดูแปลกตาเมื่อเวลาผ่านไป น่าเสียดายที่ไม่มีประตูลับซะแล้ว และเมื่อพูดถึงประตู อูชัวยาในอาร์เจนตินาถูกเรียกว่าเป็นประตูสู่แอนตาร์กติกามาหลายปีแล้ว เป็นจุดแวะพักสุดท้ายก่อนถึงทวีปน้ำแข็ง ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นการเดินทางสำรวจ แต่ยังมีอีกทางเลือกหนึ่ง นั่นคือปุนตาอาเรนัสในชิลี มาเปรียบเทียบรายละเอียดกัน อูชัวยาอยู่ใกล้แอนตาร์กติกามากกว่า เป็นจุดออกเดินทางอันดับต้นๆของการล่องเรือสำราญ แต่ไม่มีเที่ยวบินประจำไปแอนตาร์กติกา ไม่มีฐานปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ใดๆ ที่นี่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพ ซึ่งไม่อนุญาตให้มีเที่ยวบินส่วนตัว มีแค่เรือในเชิงพาณิชย์เท่านั้น ใช่แล้ว ปุนตาอาเรนัสอยู่ไกลแอนตาร์กติกามากกว่า แต่มีประเทศและองค์กรระดับโลกถึง 22 แห่งใช้ที่นี่เป็นฐานหลัก มีเที่ยวบินประจำไปแอนตาร์กติกาทุกปี สายการบินเอกชนให้บริการที่นี่ได้ ทำให้ที่นี่เป็นเส้นทางบินไปยังแอนตาร์กติกาอย่างแท้จริง อูชัวยาอาจมีที่ตั้งที่ดีที่สุด แต่ปุนตาอาเรนัสกลับมีบทบาทมากกว่า อาร์เจนตินาทำผิดพลาดครั้งใหญ่ในการเลือกฐานทัพอากาศในแอนตาร์กติกา แทนที่จะสร้างฐานทัพปกติและเข้าถึงได้ในระดับน้ำทะเล พวกเขากลับสร้างฐานทัพมารัมบิโอซึ่งสูงมาก ตั้งอยู่บนพื้นที่ขรุขระ เข้าถึงทางบกไม่ได้ ทุกอย่างต้องเข้ามาด้วยเฮลิคอปเตอร์ ทำให้การปฏิบัติการล่าช้า มีค่าใช้จ่ายสูง และก็น่าหงุดหงิดด้วย 50 ปีที่แล้วที่อาร์เจนตินายังดื้อดึงกับการตัดสินใจที่ผิดพลาดนี้ ขณะที่ชิลีสร้างฐานปฏิบัติการที่มีประสิทธิภาพและก็มีผู้คนใช้ทั่วโลก ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป อูชัวยาจะเป็นแค่ที่แวะพักของนักท่องเที่ยวเท่านั้น สิ่งที่น่ากลัวคือแอนตาร์กติกาดูเหมือนจะกลับไปสู่อดีตอีกครั้ง ทวีปนี้ถูกมองว่าเป็นที่ที่หนาวที่สุดในโลก แต่มีเรื่องน่าตกใจเพิ่งเกิดขึ้น เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกว่าอุณหภูมิในทวีปแอนตาร์กติกาพุ่งสูงถึง 20 องศาเซลเซียส ทวีปนี้ถูกฝังอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งหนาหลายกิโล ปกติแล้วอุณหภูมิอาจลดลงถึง -80 องศาเซลเซียส แต่ในช่วงฤดูหนาวของปี 2020 นักวิทยาศาสตร์บันทึกอุณหภูมิที่เกาะซีมัวได้สูงถึง 21 องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนกว่าที่อื่นๆในยุโรปในเวลานั้นซะอีก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีหลายสาเหตุ อย่างแรกการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของความร้อนรอบๆน้ำบนโลก อย่างที่สองการละลายของชั้นดินเยือกแข็งเนื่องจากโลกที่ร้อนขึ้น ดูเหมือนสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงเร็วกว่าที่คาดไว้นะ